بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد หะดีษของเมื่อวานนะครับที่เราได้ท่องจำไปอันนี้ก็จะเป็น ซีรีส์การเรียนการสอนหะดีษ เดิมก็ ที่เชคอบูอับดุลเราะห์มานได้สอน นะครับเชคอบูอับดุลเราะห์มานได้สอนแล้วก็ได้มีการท่องจำเด็กๆที่ควรบวชทองแล้วก็มีการอธิบาย เราก็ต่อจากท่านหลังจากที่ท่านได้กลับไปแล้ว นะก็ เราก็ต่อตอนนี้อยู่น่าจะอยู่ประมาณหะดีษที่สิบสี่หรือสิบห้าใช่ไหม สี่หรือสิบห้าใช่ไหมครับ โอเคหะดีษของเมื่อวานพี่น้องจำได้ไหม ท่านไหนบ้าง อะไรนะอันอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เดี๋ยวเดี๋ยว อันอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ تفضل. عن أنس
عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
لا يؤمن
لا يؤمن أحدكم حتى
حتى يحب
حتى يحب لأخيه
ما
ما ما يحب لنفسه
ما يحب لنفسه.
ما يحب لنفسه. متفق عليه.
ما شاء الله اللهم بارك. อ๋อมีพี่น้องท่านไหนอีก อะไรนี่สาร
Ya.
ไม่เป็นไร เอาส่งไปส่งสาย
ความจำเลิก
เผื่อผู้หญิงเขาได้ฟังเลย تفضل.
ความจำเลิก
عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
متفق
متفق عليه.
ما شاء الله. عن أنس.
عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى حتى يحب حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه.
ได้ไหม ได้ อ๋อบรอครับ อายุครับ ลองดูเอาไปส่งให้บางอายุครับ บิสมิลลาห์ อันอานัส
عن أنس رضي الله عنه
ดัง
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب
ลิอะคีฮิ
لأخيه
มา
ما يحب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  لي
ما يحب
لي
لأخيه
لنفسه
لنفسه
متفق
متفق عليه.
ความหมายครับบารอได้ไหมลองลองดูรอครับรอเด็กประดังเบซาอ๋อ تفضل. عن أنس อย่าเล่นอย่าเล่น عن أنس
عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم
لا يؤمن
لا يؤمن أحدكم حتى
أحدكم
أحدكم
حتى
حتى
يحب
يحب
لي لأخيه
لأخيه
ما
ما
ما يحب
ما يحب
لي لنفسه
لنفسه
متفق
متفق عليه.
วาระครับยังไม่ได้ทวนฮะดีษแน่เลยทวนไหมครับต้องทวนให้คล่องเด็กๆความจำต้องดีกว่าชบะผู้ใหญ่ใช่ไหมครับโอเคฮะดีษของวันนี้ฮะดีษของวันนี้ก็สั้นๆเหมือนกันอินชาอัลลอฮ์นะครับก็เดี๋ยวอ่านพร้อมๆกันก็ได้อันอุสมานรฎิยัลลอฮุอันฮุ
عن عثمان رضي الله عنه
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
من مات
من مات
وهو يعلم
وهو يعلم
أنه لا إله إلا الله
أنه لا إله إلا الله
دخل الجنة
دخل الجنة.
رواه مسلم.
رواه مسلم.
عن عثمان
عثمان
رضي الله عنه
رضي الله عنه
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
من مات
من مات
وهو يعلم
وهو يعلم
أنه لا إله إلا الله
أنه لا إله إلا الله
دخل الجنة.
دخل الجنة.
رواه مسلم.
رواه مسلم.
عن عثمان رضي الله عنه
عن عثمان رضي الله عنه
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
قال قال رسول الله الله عليه وسلم.
มันมาตะ
من مات
วะฮุวะยะละมุ
وهو يعلم
อันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
أنه لا إله إلا
ดะคลัลญันนะห์
دخل الجنة.
รอวาฮุมุสลิม
رواه مسلم.
มีใครแปลได้ไหม มันมาตะมาแปลว่าอะไรครับ อืมอืม
ไป
มันแปลว่าอะไรครับมัน
ใคร
ใครใครก็ตามที่ตายโอ้โหยะละมุ โอ้โหยะละมุ
เขา
เขารู้และเขาก็รู้ว่าอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
มีพระเจ้าอันใด
อืม
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลลอฮ์ดะคลัลญันนะห์
ดอคลัลญันนะห์ เข้าสวรรค์
เขาจะได้เข้าสวรรค์เขาจะได้เข้าสวรรค์โอเค อธิบายง่ายๆนะครับหะดีษสั้นๆแปลก็คือมันมาตะผู้ใดก็ตามที่ตาย นะตาย วะฮุวะยะละมุและเขานั้นรู้ รู้หรือว่าศรัทธานะรู้ หมายถึงว่าศรัทธาว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดเว้นแต่อัลลอฮ์ ดะคลัลญันนะห์เขาจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ รอวาฮุมุสลิมโอเคคำอธิบายหะดีษเดี๋ยวค่อยเราค่อยอ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้พี่น้องอ่านให้ฟังนะท่องให้ฟัง โอเคหะดีษบทนี้นะครับบันทึกโดยมุสลิมบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม จากคำอธิบายของเชค ซอเลห์ ลุฮัยดานรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ฮาดะหะดีซุนซอฮีฮ์ ลัมยะมูตุอะลาชิรกหมายถึงว่าเขานั้นไม่ตายด้วยกับสภาพที่เขาทำชิริกชิริกคืออะไร การตั้งภาคีการที่กราบไหว้สิ่งอื่นจากอัลลอฮ์ การขอดุอาจากยินขอความช่วยเหลือจากยินชิริกไหม ชิริก การถ้าถ้าตายในสภาพนั้นก็คือ ไม่ได้เข้าสวรรค์เพราะว่าไปขอดุอาจากสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์เข้าใจไหมครับอ่าลัมยะมูตุอะลาชิรกที่สำคัญก็คือไม่ใช่แค่รู้ว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะได้เข้าสวรรค์แต่ว่าจะต้องไม่ตายด้วยกับชิริกที่ทำให้คนคนหนึ่งนั้นออกจากอิสลาม อัลลซียุฮักกิกัลอามิลนะที่จำเป็นสำหรับเขาเขาก็จะต้องให้สิทธิ์ตรงนี้ในเรื่องของเตาฮีด โดยที่เขานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ทำชิริกดะคลัลญันนะห์เขาจะได้เข้าสวรรค์ แต่อย่างไรก็ตามเชคก็ได้อธิบายว่าอินคานะอินดะฮุซัยยิอาตถ้าหากเขานั้นมีบาป ยะคูนุอัมรุฮุอิลัลลอฮ์ถ้าหากเขานั้นมีบาปเขานั้นเป็นผู้ที่ รู้แล้วก็ศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติ นะอยู่ฮักกิกะตเตาฮีด เขาก็จะได้เข้าสวรรค์อยู่ฮักกิกะตเตาฮีดให้สิทธิ์ในเรื่องของเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺตะอาลาเขาจะได้เข้าสวรรค์ถ้าหากเขานั้นมีซีอาตมีบาปยะกูนุอัมรุอิลัลลอฮ์ก็คืออัลลอฮฺตะอาลาจะเป็นผู้ที่ตัดสินเองในวันกิยามะห์ถ้าเป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธา นะมีเตาฮีดไม่ทำชิริกอัลลอฮฺตะอาลาจะเป็นผู้ตัดสิน แล้วก็ เชคก็ได้กล่าวว่าอินอัซบะฮูอินชาอัซบะฮูอินชา อินชาอะฟาอันฮุ ถ้าหากพระองค์ประสงค์พระองค์ก็จะลงโทษเขา เนื่องจากบาปที่เขาได้กระทำถ้าหากพระสงฆ์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ก็จะให้อภัยเขาโดยที่เขานั้นไม่ได้เข้านรกเลยและได้เข้าสวรรค์ผู้รู้นะอะห์ลุสซุนนะห์ได้อธิบายแบบนี้ แล้วมีหะดีษบทหนึ่งนะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงการงาน การงานจำเป็นไม่ใช่แค่รู้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้เข้าสวรรค์ไม่ใช่แต่ว่าการงานนั้นจำเป็น แล้วเชคก็ได้ยกหลักฐานจากอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมะนะครับท่านได้ในหะดีษบทนั้นนะซอฮาบะห์ได้ถามว่าอะตัดรูนะมัลอีมาน อีมานบิลลาฮ์วะฮดะฮู ท่านรู้ไหมว่าอีมานต่ออัลลอฮ์ องค์เดียวนั้นหมายถึงอะไร นะท่านรู้ไหมอีมานหมายถึงอะไรแสดงว่าอีมานเพราะอีมานในเรื่องของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เช่นเดียวกัน ท่านรู้ไหมอีมานต่ออัลลอฮ์องค์เดียวก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็รู้พวกท่าน พวกเขาซอฮาบะห์ก็ได้ตอบว่าอัลลอฮ์วะรอซูลุฮุอาลัมอัลลอฮ์และก็รอซูลรู้ดี บางทีซอฮาบะห์ก็รู้คำตอบอยู่แล้วแต่ว่าส่วนมากบรรดาซอฮาบะห์ก็จะบอกว่าอัลลอฮ์และก็รอซูลรู้ดีท่านนบีก็เลยจึงตอบว่าชะฮาดะอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างที่เราได้เรียนไป บุนียลิสลามอะลาคัมซินจำได้ไหมหะดีษบทนั้น ชะฮาดะติอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์วะอิกามิสศอลาแต่ในหะดีษบทนี้เกี่ยวกับเรื่องของอีมานนะอีมานคืออะไรท่านรู้ไหมท่านนบีก็เลยจึงตอบว่าอะไร นะครับ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์นะอย่างแท้จริงคู่ควรในการเคารพอิบาดะห์และท่านนบีมุฮัมมัดอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์วะอิกามิสศอลาห์ วะอีตาอิซะกาห์สามและ วะ วะซอมิรอมฎอนในหะดีษบทนี้ก็มีซอมิรอมฎอนแต่ว่าไม่ได้มีคำว่าฮัจญ์ที่ เนื่องจากหะดีษบทนี้ผู้รู้ก็ได้กล่าวอย่างที่เชค ลุไฮดานท่านได้กล่าวว่าต้องมีการปฏิบัติมีการละหมาด มีการถือศีลอดมีการจ่ายซะกาต นะพรุ่งนี้เดี๋ยวถามนะ เข้าใจว่ายังไง อัลอีมานแล้วก็หะดีษที่เราต้องจำไปด้วย อัลอีมานุ ไหนจำได้ไหมบิฎอุน วะซิตตูนะชุอบะห์บางรายงานก็บอกว่าซะบอูนะ ชุอบะห์ แล้วก็อะไร วัล วัลฮายาอุ ชุอบะห์มินัลอีมานความละอายนั้นเป็น หนึ่งในแขนงของอีมาน แสดงว่ามันมีการปฏิบัติ และในหะดีษบทอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีได้กล่าวว่าอัฟฎอลุฮะกอลุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ สิ่งที่ดีที่สุดจากบรรดาแขนงของอีมานก็คือการกล่าวคำพูด ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับการกล่าว ถ้อยคำลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัดนาฮะ และสิ่งที่ระดับล่างก็คืออะไรครับอิมาตะตุอาซาอานิตรีก็คือการขจัดการนำออกซึ่งสิ่งอันตรายจากถนนหะดีษบทนี้บันทึกโดยมุสลิม สรุปก็คืออัลอีมานลัยซะตัสดีกบิลกัลบฟะกัต ไม่ใช่อีมานไม่เพียงพอที่จะศรัทธาด้วยกับหัวใจเท่านั้น แต่ว่าอีมานจะต้องมีการงานมีการกล่าวด้วยลิ้น นะ แล้วก็ลาบุดอัลอามาลซอลิฮะจำเป็นที่จะต้องมีการงานที่ซอลิฮะ วะซะกาฮ์แล้วก็อย่างเช่นการจ่ายซะกาตอัลอาดัม อาดัมอัลอีดาอันนาสและเชคก็ได้ยกตัวอย่างอันนี้ก็บางคำพูดก็มีการดัดแปลงนิดหน่อย ที่จริงก็เชคอธิบายยาวอยู่อันนี้แต่ว่าสั้นๆก็ไม่ทำลาย ไม่ให้ความเดือดร้อน นะทำร้ายผู้อื่นให้ความเดือดร้อนพี่น้องเพื่อนบ้านเช่นเดียวกันก็คืออีมาน แล้วก็อะไรอีกอัลฮายะความละอายอัลลซีอินดะฮูอัลอีมานลาบุดยะตะญันนะบัชชิรกและจำเป็นที่คนที่มีอีมานจะต้องออกห่างจากชิริกด้วยจะไม่เขาจะไม่ตายในสภาพนั้นอินชาอัลลอฮ์ นะฟะอินดะฮูอีมานอัศศอฮีแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีอะกีดะห์อีมานที่ถูกต้อง นะวัลอามัลบิฮแล้วก็การงานต่างๆที่ เอ่อที่ซอลิฮะห์ที่ตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ยะฮริส นะยะตะกัรรบอิลัลลอฮ์มินัลอามาลไม่ใช่แค่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์อีมานไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นไม่พอแต่ว่าต้องพยายามทำการงานที่ซอลิฮะห์ต่างๆที่ทำให้เขานั้นเข้า เอ่อเข้าใกล้อัลลอฮ์ตะอาลาจากการงานที่ซอลิฮะห์ต่างๆเราก็ขอดุอาให้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความบารอกะห์ให้เรานะครับ ให้เราได้เป็นผู้ที่มีเตาฮีดเป็นผู้ที่ มีอีหม่านที่เข้มแข็ง แล้วก็ขอดุอาให้อัลลอฮ์ตะอาลาประทานความสำเร็จให้เราทุกคนในการทำการงาน เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ตะอาลาโดยที่ เอ่อไม่มีนะครับพ้นจากการลงโทษการโกรธกริ้วของพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาอ่านหะดีษอีกรอบหนึ่งแล้วก็ให้พี่น้องทวน عن عثمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة رواه مسلم. عن عثمان.
عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
من مات
من مات
وهو
وهو يعلم
أنه
أنه
لا
لا إله إلا الله
دخل
دخل الجنة.
الجيد
رواه مسلم.
رواه مسلم. ไม่ใครมาส่งไหมง่ายๆถูกไหมอ่า
عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
นะอืม
من مات
มันมาแต่
وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه مسلم.
อืมมาชาอัลลอฮ์
عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من مات <clears throat> وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه مسلم.
มาชาอัลลอฮ์ไปเยเมนได้นะอ๋อไปเยเมนปารอมุบารักไปไหมเอาครับอันอุสมาน
عن عثمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات
وهو يعلم
وهو يعلم
أنه
أنه لا إله إلا الله دخل الجنة.
دخل
رواه مسلم.
บารอคนสุดท้ายจดด้วยนะอยู่ในกลุ่มใช่ไหมจดจดเป็นหะดีษที่เท่าไหร่ทวนด้วยครับเอา
عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: من مات وهو
มั่นมั่นนูน
من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله
دخل
دخل الجنة.
الجيد
رواه مسلم.
اللهم بارك ดีมากครับไหนสรุปให้ฟังหน่อยหะดีษบทนี้แปลว่าอะไรครับ ใครก็ตามที่อะไรนะหืมใครก็ตามที่ตายโอเคแล้วก็ยาละมุเขานั้นอะไร เขารู้ ว่าไม่มี ไม่รู้ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ได้อะไร
ข้อสอง
ได้เข้าสวรรค์รู้อย่างเดียวพอไหม
ปฏิบัติ
ปฏิบัติอะไรบ้างครับ ละหมาดจ่ายซะกาต นี่หกสิบเก้าปีแล้วก็ ครับมีพี่น้องอายุหกสิบเก้าปีเรียนกับเราเอาแล้วก็ ทำฮัจญ์แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าอีมานผม ศรัทธารู้และอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นอยู่ในหัวใจได้พอไหม ไม่พอต้องมีคำพูด การยืนยัน การปฏิบัติอันนั้นก็คือบทสรุปนะครับแค่นี้อินชาอัลลอฮ์ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกวะอะตูบุอิลัยก
หูหู